ในวงการนักวิทยาศาสตร์และแพทย์ทั่วโลก ได้มีการค้นคว้าวิจัยและยอมรับว่าว่านหางจระเข้พันธุ์บาบาเดนซิส มีสรรพคุณในการเสริมสร้างสุขภาพให้ดีขึ้น อีกทั้งยังมีการบันทึกสรรพคุณของน้ำว่านหางจระเข้ในประวัติศาสตร์มานานกว่าพันปี ว่าพระนางคลีโอพัตราได้นำน้ำว่านหางจระเข้มาใช้สรงน้ำเพื่อบำรุงผิวพรรณอีกด้วย และในวันนี้มีการนำว่านหางจระเข้พันธุ์บาบาเดนซิส มาแปรรูปเพื่อให้คุณบริโภคง่ายขึ้น และได้ถูกส่งออกไปยังนานาประเทศทั่วโลก
Neutral-V ได้เริ่มทำการตลาดภายในประเทศ และขณะนี้เรากำลังเปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายแล้ว
เครื่องดื่มน้ำว่านหางจระเข้เข้มข้นสุขภาพดี Neutral-V คือคำตอบ สนใจสั่งซื้อ Neutral-V น้ำว่านหางจระเข้สดแท้ โทร